วิธีทำเผ่าไซบอร์ก V1 ถึง V3 ขั้นตอนแรกเราต้องหา Fist of Darkness จากการตีเจ้าทะเลลีดการออนไลน์เซิร์ฟครบ 4 ชั่วโมงและเก็บกล่องสมบัติ เมื่อได้แล้วให้นำ Fist of Darkness ไปที่แล็บหรือว่าที่ดงรันบอสรอนำ Fist of Darkness มากดปุ่มลงดัน และจะมีข้อความสีเขียวขึ้นแบบนี้ จากนั้นให้เรามาซื้อซิปที่บริเวณหลังปราสาทในราคา 1,000 แฟกเมนต์นำซิปมากดปุ่มลงดันที่แล็บและเราจะต้องจัดการบอสรอเพื่อดรอปคอเบนซึ่งผมนั้นตีไปถึง 12 ครั้งกว่าจะดรอปใครที่จะทำแนะนำว่าให้เกียมแฟกเมนต์มาประมาณ 10,000นำคอเบนมากดปุ่มลงดันที่แล็บแต่รอบนี้จะเป็นการปลดล็อกห้องลับ ให้เรานั้นลงไปที่ห้องลับด้านล่าง กดคุยกับแคปซูลและเราจะต้องจ่าย 2,500 แฟกเมนต์เพื่อทำเผ่าไซบอร์กนะครับ ต่อไปเป็นการทำ V3 นะครับ เงื่อนไขในการทำคือเราจะต้องมีเผ่าเป็น V2 ก่อน รายละเอียดในการทำ V2 ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ให้เรามาที่ทุ่งทานตะวันใกล้ๆกับคาเฟ่ ตรงนี้เราสามารถเดินทะลุเข้าไปได้นะครับ กดคุยกับ NPC ที่อยู่ข้างใน ภารกิจคือเราจะต้องมีผลหลักล้านอยู่ในตัว จ่ายเงิน 2 ล้านเพื่ออัปเกรดเป็นเผ่า V3 นะครับ